เปิดคำวิจารณ์ที่แฟนๆรับไม่ได้กับฉากนี้ในละคร ‘แค้น ตอนล่าสุด กลายเป็นประเด็นดราม่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลซะแล้วสำหรับละครเรื่อง ‘แค้น ทางช่องสาม กับซีนแอบวาบวิวเล็กๆของเหมือนแพร หรือเต้วณฐพร และเก่งกาจหรือแซมพฤทธิชัย ลูกชายของปรางทอง หรือแอปทักษอร ซึ่งออกอากาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาวิจารณ์ฉากเหมือนแพรและเก่งกาจในฟิตเนส ซึ่งมีความ สิบแปด บวกเอาไว้ว่า รู้สึกอีทุกฉากของเหมือนแพร เก่งกาจ บริบทมันบ่ได้ ฟินไม่ลงอะแก ในเรื่องผู้หญิงอายุ สามสิบ บวก ส่วนผู้ชายอายุ สิบหก สิบเจ็ด อยู่เลย และเวลาเจอกันทีบทก็ขยี้ให้ผู้ชายแตกตื่นเรื่องเพศ เห็นรูปร่างนางเอกแล้วมีอารมณ์อย่างว่า จินตนาการภาพลามกเต็มไปหมด เขาไม่เอ๊ะบ้างหรอ แฮชแท็ก แค้น แฮชแท็ก แค้นตอนที่หก จากนั้นก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนอื่นๆเข้ามาวิจารณ์แสดงความคิดเห็นว่า จริงค่ะ เห็นด้วยมากๆ ดูแล้วอึดอัด อึดอัดจริงๆค่ะ บทพยายามยัดเยียดให้ฟิน แต่เอาอะไรมาฟิน ตอนเหมือนแพรอายุ สิบแปด เก่งกาจเพิ่งเกิดไม่กี่ปี และตอนนี้แพร สามสิบ กว่าๆแล้ว ดันมาแก้แค้นด้วยการอ่อยเด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะ คิดอะไรอยู่ และนางเอกพูดเองด้วยนะคะว่าไม่หลอกใคร พอรู้ว่าการถูกหลอกมันเจ็บแค่ไหน งงบทมากค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็ก แค้นตอนที่หก บทเรื่องนี้มันประหลาดมาก ความสัมพันธ์ตัวละครใดๆ และอันนี้คือมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยเปล่า กับพุทธก็คือเป็นน้าเขย มันแบบ